ไข่มุก นี่ ไข่มุกครับ นี่พี่ตัดขนตรงนี้เสร็จนี่ นี่เรื่องนี้เดียวเลยนะ โอเคไหม มาเร็ว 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 อ๋อ พันพรือเรา ไม่เอาแล้ว ฮะ เดี๋ยวพี่คิดราคาเต็มนะ ไข่มุกต้องเคลียร์กับพ่อให้พี่กันนะ ตัดไม่เสร็จครับ ไม่ยอมแล้ว แต่บอกลูกค้าไว้แล้วว่าแมวมันจะตัดได้ 60 ถึง 80% <laughs> เราแจ้งไว้แล้ว เนี่ย คือต้องอัดคลิปให้พ่อเขาเลยว่า ไข่มุกอะไม่ยอมแล้ว เออ ใช่ไหมไข่มุก ตัดนิดนะ นะ ขออีกนิดเดียว นี่ อ๋อ ตรงนี้เดียวนี่ <laughs> กระตุก กระตุก <laughs> นี่ ตรงนี้เดียวนี่ ตรงนี้เรื่องนี้เดียวนี่ นี่ใต้คางนี่เดียวนี่ นี่ใต้คางนี่ นะ ยอมไหม มา ตัดนิดมาเร็ว มาเร็ว มา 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 ตัดนิดเดียวแล้ว เออ มาเร็ว นิดเดียวแล้ว นั่งนิ่งๆ ก่อนนะพี่ เอากรรไกรแป๊บนึง มา เร็ว เห็นไหมครับ นี่คือหลักฐาน นี่คือหลักฐานว่าไข่มุกไม่ยอมแล้ว เราก็ต้องตัดได้แค่นี้ เฮ้ นี่ไงครับ มันใช่ไหมเนี่ย ต้องมีหลักฐานเพเลย เฮ้ เดี๋ยวไข่มุกก็จะไปฟ้องพ่อว่า เออ พ่อเออ อาจารย์นั้นมันตัดให้น้องแค่นี้แล้วมันขี้คร้าน เฮ้ นี่แหละคลิป นี่แหละคลิป เฮ้ โกรธ โกรธ ไม่พอใจ แล้วเวอร์อยากเอาแค่นั้นเองอ่ะเบอร์ เออ เออ เลยนะก็ เห็นนะ ฮะ อยากเอาแค่นี้ เฮ้ ถึงตัดไม่เสร็จ นี่เลือด เฮ้ แต่พี่ไม่กลัว พี่มีหลักฐานเดียว นี่ เพื่อนๆ ช่วยบอกพ่อไข่มุกกันนะครับ ว่าช่างท้อปมันแค้นแล้ว แต่ไข่มุกไม่เอา เออ มา ได้กัน มานี่ ลองจับ เอาไหม แล้วไม่ใช่สวยแบบนั้นนะ นี่ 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 ตับตรงนี้ ตืด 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 แล้วไม่ทำแล้ว ต้องมายุ่ง งอน งอนแล้วนะ งอนแล้ว เออ ยับออกไปเลย ไม่ทำก็อย่าทำ มันเลยดีแล้ว เราทำงานสบายแบบนี้ เออ เฮ้ เฮ้ ตัดเสร็จแล้ว อาบน้ำเสร็จแล้ว จะเก็บงานที่หน้านิดเดียวแล้วนี่ ฮะ แต่ไม่ยอม แล้วแต่ <laughs> คิดตังค์ คิดตังค์ราคาเต็มนะ คิดราคาเต็มนะ เข้าใจไหม ฮะ <laughs> สมน้ำหน้า ไข่มุกกัน มันไม่ใช่รู้ว่าเราคิดราคาเต็ม <laughs> <laughs> โอ้ยตายเลย เดี๋ยวทำหน้ากับหมู <laughs> โอเคนะครับ เพื่อนๆ เป็นพยานกันนะ เอาพันนี้แหละ เนี่ยคือหลักฐาน สมน้ำหน้า เวล นี่นะ ไม่พอใจ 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 ทำอะไรไม่ได้ ไม่ทำอะไรไม่ได้แล้ว มีเลือบเลยนะ ไปเถอะ ไปทางปานนั้น น้ำลอยตาย เดี๋ยววิ ไม่สนใจแล้ว เอาหวีคืนมา เอาหวีคืนมา